วันนี้ย่าก็อดที่จะพูดไม่ได้เพราะว่า มีคนหนึ่งที่เขาพูดว่า อย่าไปเชื่อคนอื่นเขาพูด อย่าไปให้เขาตั๋วเขาต้ม อย่าไปให้เขาหลอกลวง ปู่เป็นคนจริง ปู่เฮ็ดจั่งใดมันก็ได้ เพราะว่าปู่บอกหลายๆคนที่ถูกเลขถูกเบอร์บอกเขาถูกหลายจั่งซั้นจั่งซี้ได้เฮ็ดได้แปลง อันนี้มันอยู่ที่บุญบารมี ไม่ต้องไปชี้แนะว่าตัวเองประเสริฐล้ำเลิศกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ย่าก็ฟังแล้วก็คือสงสารเวทนาหลายๆคนที่เขาเป็นร่างทรงร่างหยังก็แล้วแต่เราอยู่ที่ด้วยที่คำนองของธรรม เราไม่ต้องไปแสดงมากเกินไป บางทีออกไลน์ออก ยูทูบ ก็เหมือนกัน ที่ยาที่ย่าเซฟดูในโทรศัพท์ บางทีเราบอกว่าเขาเป็นทรงเป็นเทพ ไปกินเหล้าเมายาแล้วก็ยกขวดเบียร์ขวดเหล้าโชว์ให้เขาดูว่ามาเถอะมากินด้วยกันอย่างโน้นอย่างนี้ สิ่งที่เราสอนคน ถ้าเราไปทำอย่างนั้น เขาจะมีความศรัทธาเราได้ยังไง ในเมื่อเราเป็นตัวแทนของหลายๆคนที่เขาเชื่อและศรัทธาเราก็ไม่สมควรที่จะไปทำแบบนั้น สิ่งที่ย่าอยู่ทุกวันนี้ ย่าอยู่ด้วยความศรัทธาลูกหลาน แล้วก็ปู่ย่าตายายที่เขามาชี้แนะแนวทาง ให้ย่าอยู่ในจุดนี้มีความเมตตากับลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วย ตกทุกข์ลำบาก ตามหลักแล้ว ย่าไม่อยากมา มาพูดชี้แนะแนวทางให้ลูกหลานหรอกแต่ ในเมื่อปู่ย่าที่อยู่ในอยู่กับย่าเขาอยากพูดอยากอยากคุย การก่อสร้างวัดวารามที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าลูกหลานไม่พอใจที่จะสร้างร่วมกับย่าย่าก็ไม่ว่าอะไรหรอก การก่อสร้าง การทำอะไรทุกอย่างมันอยู่กับบุญ ถ้าบุญมีเราก็ได้สร้าง ถ้าบุญเราไม่มี ย่าก็เตือนตลอดว่าสร้าง สร้างบุญบารมี เราไม่จำเป็นที่จะสร้างยิ่งใหญ่ เราค่อยเป็นค่อยไป ทำเล็กไปหาใหญ่ ขอให้เราสร้างไปเรื่อยๆ บุญบารมีของเราก็จะเกิด เดี๋ยวยายจะให้ดูรัฐบาลไทยงวดที่จะมาถึง อันนี้คือรัฐบาลไทยงวดที่จะมาถึงวันที่หนึ่ง ย่าฟันธงไปที่ ย่าชอบมากที่สุดคือ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหกหนึ่ง ที่ย่าทำให้ก็คือ เด่นก็คือ เก้า เก้าหก เก้าหนึ่ง แล้วก็ ห้าศูนย์ด้วย อันนี้คือรัฐบาลไทยงวดที่จะมาถึงนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่ติดตามย่าเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่บุญเนาะ เพราะว่า โชติวาสนาบารมีของเรายังไม่ถึง ย่าก็ภาวนาขอให้มันเข้าขอให้มันได้ให้ เอฟ ซี หลายๆคนที่ ติดตามช่องของ ย่านาคีบารมีนำโชค ตั้งแต่ย่าออกคลิปมาได้สร้างได้ สร้างวัดสร้างวาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่วัดดอนป่ากล้วยหรือทางบ้านย่าก็เหมือนกัน ที่ตำหนักองค์ ปู่ธนมูลทั้งย่านาคี ก็เพราะว่าบุญบารมีที่เราปล่อย ไม่ว่าแต่เลขหน่อยไม่ว่าแต่เลขลาวย่าก็ปล่อยทุกวันในเมื่อลูกหลานที่เชื่อศรัทธาเจ็บไข้ได้ป่วย ย่าก็ได้ดูแลตกทุกข์ลำบาก หลายๆคน ที่เขามา หาย่าไม่ว่าแต่สอบครูสอบนาย ก็หาย่าย่าก็ช่วยทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ได้ยินคำคำหนึ่งที่บอกว่า อย่าไปเชื่อหลายๆคนที่เขามาโกหกหลอกลวงอย่างโน้นอย่างนี้คนดีเขาก็มี เราถ้าเราดีก็ไม่ต้องเอามาแสดงไม่ต้องมาจำเป็นที่จะมาคุย ให้ชาวโลกเขารู้ว่าตัวเองประสาประเสริฐ กว่ามนุษย์เพื่อจะได้อยู่ในจุดนี้หลายๆคนก็ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะ ลูกหลานก็ขอให้ เอฟ ซี หลายๆคน ที่เชื่อศรัทธาก็ขอให้สาธุไปกับย่าขอให้มันเข้าขอให้มันได้บุญมีเราก็ได้ ถ้าบุญเราไม่มีไม่รู้จะทำยังไงลูกหลาน วันนี้ย่าขอประทานพร ขอให้นะสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลขอให้มาดิษฐานให้แก่ลูกแก่หลานของข้าพเจ้าจงรวยทรัพย์ รวยเงินรวยทองรวยจิตรวยใจเถิดสาธุย่าขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก็ถือว่าสวัสดี จ้า